ห้า จุดเด่นของเจ้าตัว TECNO Spark Go สองพันยี่สิบสี่ กับมือถืองบ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาทครับ ในการสั่งซื้อบอกเลยว่ามันเป็นมือถือที่คุ้มมากครับ พี่จะแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ครับ ซึ่งพี่สั่งซื้อกับราคาเรท หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทจริงครับ ในการสั่งซื้อเดี๋ยวพี่ผมจะบอกวิธีการสั่งซื้อเนาะ ไปกดในการสั่งซื้อที่ด้านล่างคลิปนี้ผมจะเป็นลิงก์ แล้วมันจะทำการเด้งไปยังตัวแอปครับผม ที่พี่นำก็คือแอปของ Shopee เนาะ บอกเลยว่าในการสั่งซื้อคือง่ายครับ แบบนี้เลยครับครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคนผมคือหลายคนอยากให้พี่สอนในการสั่งซื้อครับนี่ครับ พี่ก็จะแนะนำผมในการสั่งซื้อคือมาแล้วผมกับราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท tecno กดลิงก์นะผมนี่ครับ กดลิงก์ไปแล้วมันจะเด้งไปยังแอปส้มนะผมอัตโนมัติเลยนี่ครับ ก็คือราคาปกติก็คือ สองพันสามร้อยสิบเก้า บาท ซึ่งเป็นแบบบอกเลยว่าเป็นมือถือที่ครบครับ ไม่ต้องมาสนใจนะผมเราก็กดในการสั่งซื้อเป็นสีขาวเนาะ แรมสาม รอมหกสี่ครับ กดสั่งซื้อครับ บอกเลยว่าคุ้มมากกับงบไม่เกิน สองพัน ครับ พี่ผมจะทำการนี่ครับปึ๊บ นี่พี่ก็ใช้โค้ดครับ ครับ ใช้โค้ดในการสั่งซื้อครับ พี่ก็ทำการสั่งซื้อเลยครับ ผมแบบนี้นี่ครับปึ๊บ นี่ครับ กดใช้โค้ดครับ นี่ครับ ก็ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาทครับ ก็ถือว่าให้มาขนาดนี้ ถือว่าคุ้มมากครับ บอกเลยว่ามัน work มาก เอาตรงว่าคุ้มครับ กับราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาท จริงๆ ค่าส่ง ยี่สิบเจ็ด ก็ ยี่สิบเก้า บาท ก็คือค่าส่ง รวมๆเครื่องจริงๆก็ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาทครับ มาถึงครับผม พี่จะขอพูดในเรื่องว่า เฮ้ย ข้อจุดเด่นที่พี่ใช้งานตัวนี้มา มันเป็นไงบ้าง ข้อแรกคือ body ครับ body กับมือถือราคาแบบไม่เกิน สองพัน ให้สเปคมาบอกเลยว่ามันคุ้มมาก คุ้มสุดครับ body ฝาหลังมันมีความพรีเมียมของตัวเครื่องมากครับ บอกเลยว่า work มาก วันนี้คือมันจะลดแค่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท หรือว่าเพื่อนๆผมลองเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์ที่พี่แนบให้แล้วก็กดโค้ด ซึ่งวันนี้จะมีโค้ดในการสั่งซื้อครับ มันมีแจกเกือบทุกโค้ดเลย เพื่อนๆไปกดเลยครับ บอกว่าคุ้มมากครับ นี่ครับ พอร์ตด้านล่างผมก็จะเป็นพอร์ต Type C ลำโพงหนึ่งตัว สองตัว เป็นลำโพงแบบตัว ดี ที เอส ครับ ปรับจูน มี Equalizer ในการปรับ บอกเลยว่า work มากครับ ซึ่งแบตอันนี้พีใช้มาจนแบตหมดเกลี้ยงครับ บอกเลยว่าแบตคืออึดมาก ใช้งานคือ สองถึงสาม วัน standby บอกเลยว่ามันเหลือเหลือมากในการใช้งานตัวนี้ครับ นี่ครับ body ให้ดู body มีการเก็บ detail ของฝาหลังออกมาได้อย่างสวยสดงดงามครับ บอกเลยว่ามัน work มากครับผม เป็นมือถือที่พี่อยากแนะนำจริงๆว่ามันคุ้มจริงครับ นี่ สำหรับตัวชิปครับผมตัวนี้ใช้ Unisoc ที หกศูนย์หก นะสปีถือว่าเพียงพอมากครับ มีปุ่มสแกนมือครับผมบริเวณด้านข้าง ซึ่งพีใช้งานมาอย่างยาวนานรู้สึกว่าปุ่มตัวนี้มันกดง่ายครับ แล้วก็ตัวนี้ผมมี Dynamic Point ด้วยในการสแกนหรือว่าในการปลดล็อกใบหน้า มันจะมีการป๊อปขึ้นมาครับ เช่นพีชาร์จแบตใช่ไหมแบบนี้ครับผม นี่ครับ ซึ่งพีก็ชาร์จแบตนะครับนะครับ มันจะเป็นว่าแจ้งเตือนว่าแบตนะถ้าเราเสียบเข้าไปผม มันจะเด้งขึ้นมาในการชาร์จครับ ซึ่งบอกเลยว่า Dynamic Point ตัวนี้ในการออกแบบถือว่าดีมาก กับการดีไซน์ตัวเครื่องและการออกแบบซอฟต์แวร์ บอกเลยว่าข้อหนึ่งคือจุดเด่นคือหายห่วงมากครับ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอที่พีชอบก็คือจุดเด่นข้อที่สองครับ หน้าจอ refresh ตัวนี้คือ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับ ปัดไปปัดมารู้สึกว่า feeling ในการ touch คือบอกเลยว่าหายห่วงครับ กับ Unisoc ที พี ยู ตัวนี้มันขับเคลื่อนหน้าจอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก อันนี้ไม่อวยครับ กับราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท พี่จะให้มันคุ้มขนาดไหนครับ บอกเลยว่าถ้าคุ้มกว่านี้ก็ไปผลิตเองครับ ก็บอกเลยว่าอันนี้พี่ไม่ได้อวยนะ ก็คือพูดจริงๆเลยว่ามันคุ้มจริงๆครับ นี่ครับ อันนี้คือการชาร์จครับ ถ้าแบตมันเต็มครับผม มันจะมีการชาร์จที่บอกเลยว่าลงตัวมากครับ เป็นมือถือที่พี่บอกเลยว่ารู้สึกว่าในการชาร์จในการใช้งานก็มันก็ปกติอะถือว่าโอเคครับ แต่ถ้าเราเล่นเกมหนักๆเนาะมันอาจจะมีอาการค้าง ซึ่งเป็นปกติของ ซี พี ยู ตัวนี้ครับผม ทุกรุ่นที่ใช้ ซี พี ยู มันก็เป็นอยู่แล้วแหละ แต่อันนี้พี่พูดถึงว่ามันเพียงพอมาก เอามาใช้ในการปล่อย hotspot อย่างเงี้ย มันเป็น Wi-Fi เวอร์ชันห้า ด้วยนะครับ ปล่อย hotspot ได้นะ แล้วก็เป็นเวอร์ชันสองจุดสี่ ครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันเพียงพอสำหรับข้อสอง พี่รู้สึกว่าหน้าจอสีสันคือสวยงามครับ อันนี้พี่ขอเปิดหน้าจอให้ดูเลยว่า เฮ้ย ในการ touch ในการกดของหน้าจอมันเพียงพอครับ อันนี้พี่ก็ทำการนะผมล็อกอินตัว Google นะผมเรียบร้อยแล้วนะ มาดูผมหน้าจอเป็นไงบ้างเนาะ พี่ขอเปิดตัว support ของหน้าจอครับ ครับ ดูครับว่าหน้าจอ อันนี้คือ frame rate มันนิ่งนะ แต่แบตมันเหลือน้อยผมจริงๆ ถ้าแบตมันเต็มแบบ ห้าสิบ ขึ้นนะ หรือว่า สามสิบ ขึ้นนะ มันจะแบบมีประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ที่เร่งอันนี้ พี่ให้ดูว่าถ้าเราชาร์จแบตไปเล่นไปด้วยมันจะเป็นไงบ้างนะครับ ก็จะตรงนี้แหละครับ เราเปิดวิดีโอผมตัวนี้ก็คือ เปิดได้สูงสุดก็คือนี่ครับให้ดู นี่ครับ ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับผม หกสิบ เฟรม ก็ถือว่าในการขับเคลื่อนของ ซี พี ยู ตัวนี้ เฮ้ย เปิดได้ หกสิบ เฟรมขนาดนี้ ถือว่าหน้าจอเป็น เอช ดี Plus สปีก็ถือว่าเพียงพอครับ สีสันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะเอาตรงๆ นะครับ เป็นจุดเด่นข้อที่สองที่พีชอบจริงๆครับ ก็คือเรื่องหน้าจอครับ หน้าจอมันเกินคำว่าคุ้มจริงสักตัวนี้นะ ครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทอะเดี๋ยวพี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อ ถ้าคนแบบค้นหาบางทีอาจจะเป็นของก๊อปของปลอม ถ้ากดซื้อผ่านลิงก์พีมันเป็นของแท้ประกันศูนย์ไทย ซึ่งพีสั่งซื้อมาจากลิงก์ที่พีแนบให้แหละครับ นี่ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่ work มากครับ เรื่องหน้าจอสีสันคือหายห่วงครับ ต่อไปลำโพงมันเป็นไงบ้าง บอกเลยว่าลำโพงนี้พี่เคยทดสอบมาแหละ ลำโพงคือบอกเลยว่าเสียงดังฟังชัดมากครับ ลำโพงเสียงดังจริง ดูครับว่าลำโพงเสียงดังขนาดไหนครับ พี่จะขอเปิดให้ดูครับ อันนี้ผมดูครับ ครับเปิด อันนี้เปิดลำโพงครับ นี่สักครู่นะผม ครับ อันนี้พี่เชื่อมต่อบลูทูธครับผม มันเลยแบบอันนั้นเดี๋ยวพี่ขอปิดบลูทูธก่อนนะครับ นี่ครับ ซึ่งเดี๋ยวขอยกเลิกบลูทูธก่อน เพราะว่ามันเชื่อมต่อกับหูฟังพี่อยู่ นี่ครับ นี่ครับ มาดูว่าลำโพงเป็นไงบ้างนะครับ
Even when you feel low, you can still go.
นี่ครับ ดู ครับเสียงลำโพง
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าลำโพงคือหายห่วงแน่นอนผม เสียงเบสเสียงกลางออกมาได้อย่างเหมาะสม เกินคำว่าคุ้มค่า คือพี่แกมันจะให้คุ้มไปไหนครับ กับราคาหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น กับราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาท แปดร้อยแปดสิบ บาท รวมค่าส่งครับ คือโหดมากครับผม บอกเลยว่าพี่ยอมรับว่าเป็นมือถือกับราคาเรท สองพัน ที่ขายดีแน่นอนครับ ขนาดพี่ชาร์จไปเล่นไปมันยังรวดเร็วทันใจครับ คิดดูว่าระบบของมันจะดีมากเลยครับ คือตัวนี้ผมกับจุดเด่นข้อที่สามลำโพงบอกเลยว่าหายห่วงมาก
Go, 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 yo, go, go, go.
คือเพียงพอครับ ในการตั้งค่าก็บอกเลยว่าตั้งค่าลำโพงมีการตั้งค่าครับผมตัวเสียงนี้ครับ นี่ครับ ดี ที เอส นะครับผมในการปรับ Smart เพลงวิดีโอเกม เราก็ปรับได้บอกเลยว่ามันสุดมากในการปรับ Equalizer ก็ปรับเป็นแบบของฉันได้ บอกเลยว่า work มากครับ ข้อที่สี่ที่พี่ชอบคือ อาร์ โอ วี ครับ พี่ได้เกม อาร์ โอ วี ปรับ หกสิบ เฟรม รู้สึกว่าความเลื่อนไหลในการปรับ หกสิบ เฟรม แล้วปรับต่ำๆครับ มันเพียงพอมากในการใช้งานครับ เล่นเกม Free Fire นะผมตัวนี้พี่ปรับเป็นต่ำๆกลางๆก็ถือว่าเล่นเกมได้ บอกเลยว่า touch ของหน้าจอของตัวนี้คือหายห่วงครับในการ touch ในการกด เป็นมือถือที่ touch และกดดีมากครับ ยืนยันเลยว่าใช้งานคือดีจริง เล่นเกมบอกเลยว่าการการต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอครับในการเล่นเกมเนาะ แนะนำว่าผม อาร์ วี ทุกเกมนะพี่แนะนำว่าให้ปรับแค่ต่ำๆก็เพียงพอ เพราะว่ามือถืองบ สองพัน เนาะ จะปรับจริงจังในการปรับสูงสุดมันก็ไม่ได้ครับ อันนี้พี่ก็คนรีวิวจริงครับ พี่ปรับต่ำๆพี่ก็เล่นว่าไหลลื่นจริงนะในตัวนี้ครับ ในการใช้งานครับ แล้วก็พี่ชอบอีกคือการใช้งานในการใช้งานทั่วไปครับ การปลดล็อกนี่ครับผม แล้วก็การสแกนด้วยมือบริเวณปุ่มด้านข้าง ก็ถือว่าสแกนได้ดีครับ เป็น ห้า จุดเด่น ข้อสุดท้ายที่พี่ชอบก็คือข้อ ห้า ครับ ใช้งานทั่วไปครับ Facebook ไอ จี Twitter ในการปัดขึ้นปัดลง รู้สึกว่ามันเพียงพอมากในการใช้งาน แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กับการชาร์จ สิบ วัตต์ สำหรับพี่ก็รู้สึกเพียงพอครับ แล้วก็สเปคตัวนี้มันเกินคำว่าคุ้มครับ ดูครับ สเปคคือคุ้มจริงครับ ลำโพงคือปรับได้ สี่ร้ อยเปอร์เซ็นต์ คือเป็น Big Volume นะครับ บอกเลยว่าโหดมาก ลำโพงแล้วก็มี Dual Flash บริเวณด้านหน้าด้านหลัง ตัวกล้องครับผม กล้องหน้ากล้องหลัง skin tone ในการถ่ายรูปบอกเลยว่าไว้ใจตัวนี้ผมบอกเลยว่าพี่ใช้งานมามันเพียงพอมากครับนี่ครับ อันนี้ พี format เครื่องครับผม ให้ดูครับว่าในการถ่ายรูปโหมดต่างๆในการใช้งานคือเยอะแยะมากมาย แล้วก็ เอ ไอ ครับผมทำงานของตัวกล้องได้อย่างดี บอกเลยว่าเป็นจุดเด่นของตัวนี้ดีมากครับ กล้องหน้า skin tone บอกเลยว่ามันดีมาก ซึ่งกล้องหน้า แปด ล้านทำการจับโฟกัสถือว่าดีครับ เป็นมือถือที่บอกเลยว่าคุ้มมากกับราคาที่พีซื้อมา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท หรือว่า หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาท ยังไม่รวมค่าส่งครับ ซึ่งพีจะแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกดซื้อผ่านลิงก์พีเป็นของตัวที่เป็นลิงก์แท้ที่พีซื้อมาผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ